เอ็นดูพ่อเบนซ์อุ้มลูก “หมูเด้ง” รับรางวัลจนเมื่อยแขน ขอลางานให้ผอ.ล้างบ่ออีกวัน ขณะที่โซเชียลแห่ยินดี เอ็นดูความอุ้มลูกสาว ภายหลังที่เพจขาหมูแอนด์เดอะแก๊งซึ่งมีพี่เบนซ์ อรรถพล พี่เลี้ยงสัตว์น้อง “หมูเด้ง” ถูกเชิญไปร่วมงานชิงรางวัล TikTok ดีเด่นในหมวด Video of the Year ใน TikTok Award แต่พี่เบนซ์ต้องปฏิเสธโอกาสไปรับรางวัลไป ด้วยเหตุผลที่ว่าไม่มีคนล้างบ่อฮิปโป จนที่ประชุมลงมติให้ท่านผอ.มาล้างบ่อแทน แล้วให้พี่เบนซ์ไปงานประกาศรางวัล พร้อมทั้งโพสต์ภาพของนายณรงค์วิทย์ ชดช้อย ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว มารับภารกิจตามมติที่ประชุม โดยท่านผอ.มาในลุคเสื้อยืด กางเกงยีน สวมรองเท้าบูท ประจำการดูแลเหล่าฮิปโปในสวนสัตว์ ทั้งล้างบ่อ อาบน้ำ เตรียมอาหารให้น้องๆฮิปโปอย่างทะมัดทะแมง ล่าสุดเพจ Facebook ขาหมูแอนด์เดอะแก๊งได้โพสต์คลิปเดียว เป็นภาพขณะที่พี่เบนซ์อุ้มตุ๊กตาน้อง “หมูเด้ง” จำลอง เข้าร่วมงานประกาศรางวัล TikTok Award Thailand พร้อมแคปชั่นว่า เมื่อยแขนจัด พรุ่งนี้ลางาน1วันละกัน ให้ผอ.ล้างบ่ออีกวัน